นี่ แข็งโป๊กเลย งง ก่อนอุ่นเป็นอย่างนี้ นี่คือก่อนอุ่น นิ่มๆ อุ่นปุ๊บมันพองขึ้นมาเลยเว้ย เออ เดี๋ยวลองใหม่ นี่ครับ นิ่มๆ เลยครับ นิ่มๆ เลยครับ แล้วก็วางไปนะครับ จากนั้นก็เปิดความร้อนนะครับ ตึ้ม เตามันร้อนแล้วเราเอาแค่นิดเดียวพอครับ อันนี้ใช้ความร้อนอยู่ที่ เนี่ย ใช้ต่ำสุดเลยครับ ประมาณ 150 นะครับ อุ่นให้มันพอร้อน พอร้อนเสร็จเราทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับ เดี๋ยวรอดูเลยครับ นี่ก็เป็นยี่ห้อ Tefal <coughs> ยังไม่เคยใช้ร้อนถึง 200 เลยครับ พวกเนื้อ พวกน่อง อันนี้รูปอะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ เดี๋ยวเราเปิดดูก่อนดีกว่า เราอยากรู้ ตอนนี้ยังนิ่มอยู่เลย แต่ร้อนแล้วอะ ร้อนจี๋เลย โอ้ย ร้อนจี๋เลย แต่นิ่มอยู่ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักพักหนึ่ง โอ้ 5-6 นาทีผ่านไปนะครับ นี่ครับ กรอบแล้วจ้า เมื่อกี้นิ่มๆ ฟังเสียงครับ โอ้โห ร้อนๆ เลย นี่อุ่นแค่นาทีเดียวเองนะเนี่ย ร้อนๆ เลย ร้อนๆ เลย อุ่นแล้วอย่าเพิ่งกินนะครับ เคล็ดลับ อุ่นก็ไม่ต้องนานด้วยนะ ตอนแรกนิ่มๆ นี่กรอบๆ เลย อร่อย อร่อยเลย ดูหมาอยากกิน หวัดดีก่อน <laughs> เอาหมายังอยากกินเลยครับ โอเคครับ นี่ฟังเสียงครับ โอเค สวัสดีครับ